สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศกับหยิ่นวอร์และเราอยู่ที่รายการทีวี สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ องศาครับ โอ้ยยังไม่หมด
ไม่เคยจะตรงองศาสักครั้งเลยนะครับข่าวด่วนวันนี้นะครับผมประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลแห่งความฟินนั่นหมายความว่าทุกพื้นที่ทั่วประเทศจะถูกปกคลุมไปด้วยพีชนะครับผม
ครับผม โอ้แสดงว่าเดินไปที่ไหนเนี่ยก็จะเจอแต่พีชเลยเหรอครับ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพีชพัชระพีชทองเจือ ล้อเล่นไม่ใช่พีชธรรมดานะครับผมนั่นก็คือ นี่นะฮะรักแรกพีชนะครับผม
รักแรกพีช นี่มันเหมือนกับรักแรกพบหรือเปล่าครับคุณไปก๊อปเพลงใครมาหรือเปล่า
ก็แบบว่าทุกคนนะครับผมจะได้กลิ่นของพีชหอมๆลอยปกคลุมอยู่ทั่วประเทศแบบนี้เลยครับ
ครับแล้วเราก็ยังจะได้สัมผัสกับเนื้อโยเกิร์ตนุ่มๆแบบก้อนเมฆบนท้องฟ้าเลยครับผม
แบบนี้เช่นกันนะครับ
อันนี้เนียนแล้วครับไม่ใช่นุ่ม ที่นุ่มเนี่ยหมายถึงรสชาติของโยเกิร์ตเมจิรสพีชนี่นะครับ
แล้วในถ้วยนี้นะครับผมก็จะได้เคี้ยวหนึบหนับกับวุ้นมะพร้าวที่อัดแน่นไปเต็มถ้วยนี้เลยนะครับผมประหนึ่งว่าฝนที่ตกมาเป็นวุ้นมะพร้าวเลยครับ กินเข้ามาลง
ฤดูกาลรักแรกพีชเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมนี่เจ้าเมจิโยเกิร์ตรสนี้เนี่ย มีขายทั่วประเทศแล้วนะครับทุกคน ไม่ว่าจะมีทั้ง
เซเว่นอีเลฟเว่น แฟมิลี่มาร์ท เทสโก้ บิ๊กซี
และท็อปนะครับผมกูเม่แม็กแวลูและแมคโครครับผมไปลองกันได้แล้วนะครับผมและทุกคนจะรู้จักกับคำว่ารักแรกพีช
มีกิจกรรมพิเศษให้ร่วมสนุกกับพวกเราอีกนะครับนั่นก็คือกิจกรรมรักแรกพีช X หยิ่นวอร์นะครับ
โดยกิจกรรมเนี่ยกติกาง่ายๆเลยนะครับผมนี่เลย
ยังไง
แค่รีวิวเจ้าเมจิโยเกิร์ตรสพีชเนี่ยแล้วบอกพวกเราด้วยนะครับว่าซื้อมาจากที่ไหนพร้อมโพสต์ภาพลงใน Twitter หรือ Facebook และติดแท็กรักแรกพีช X หยิ่นวอร์เท่านี้ครับผมก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นรับของรางวัลพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นกล้องโพลารอยด์หรือรูป Exclusive จากเรานะครับผมยังไม่พอนะครับ
ยังไม่พออีกนะครับนั่นก็คือคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ power bank นะครับลายพวกเราอย่างนี้โอ้โหน่ารักมากเลยผมอยากเอากลับบ้านเลยครับงั้นผมกลับบ้านนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว จะจบแล้วขออีกนิดนึงร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้อย่าลืมนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับติดตาม Twitter แล้วก็ Facebook ของเมจิโยเกิร์ตด้วยนะครับ
อ่ะให้กลับบ้านแล้ว
ไปแล้วครับ ไป บ๊ายบาย